คะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
เป็นยังไงตลาดย่อๆยืนๆเนาะแกว่งเหมือนกัน
ย่อยืนนะครับแต่ว่าตัว Big Cap ที่เรามองก็ค่อนข้างโอเคนะพี่ม่อน
ใช่ใช่สผของคุณเอสอะฮะ
ครับสผ.ปูนซีเมนต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีสผ.ตอนนี้คือกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันละนะครับ
ยืนได้แล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้ที่เราเห็นกันก็คือราคาน้ำมันเวสเท็กซัสเนี่ยนะครับกลับมายืนเหนือ45เหรียญต่อบาร์เรลครั้งแรกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
นะครับถ้าดูเบนซ์เนี่ยตอนนี้ไปจะแตะ47เหรียญละนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องเชิงบวกนะที่ทำให้ตัวสผ.น่าจะ มีโอกาสขยับขึ้นมานะครับที่แนวต้าน 78-80 บาทที่เรามองนะครับเป็นราคาน้ำมันยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับสผ.ก็เหมือนเดิมนะครับที่ range 74 บาทแล้วก็จุดถอยก็คือ 72.5 รอบนี้นะครับไม่ควรย่อหลุด
อีกทีฟังไม่รู้เรื่องไม่ทัน
72.5 ครับจุดถอย
จุดถอยนะคะ
ครับผมแนวรับ 74
อ่า
ครับผม
เผื่อจุดถอยด้วยพี่เห็นตลาดมันเหวี่ยงเหลือเกิน
ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ตัวปูนซีเมนต์ไทยก็
SCC ค่ะ
earning ออกมาดีมากดีกว่าตลาดคาดนะครับ
อ่า
19 19% 18%
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ตัว ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยเป็นตัวที่ เชื่อว่า analyst หลายๆคนคงมองคล้ายๆกันนะครับว่าภาพเชิงบวก ธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยนะครับคือขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดีที่ตลาดคาดหมายไว้ โดยเฉพาะตัวSpread HDPE นะครับพวก PP นะครับธุรกิจ Packaging เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับจาก cost ที่ลดลงนะครับ งั้นเทรนด์ตรงนี้ยังคงอยู่ในช่วงไตรมาส 2แล้วก็สิ่งที่เป็น catalyst เข้ามาคือเราเริ่มเห็นสัญญาณบวกตัวธุรกิจปูนซีเมนต์ในประเทศนะครับ กำลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวปูนซีเมนต์ไทยน่าจะเป็นตัวที่ ในเชิงพื้นฐานนึงเนี่ยราคาหุ้นมี upside เยอะสุดนะครับเราให้มูลค่าพื้นฐาน600บาท แล้วก็น่าจะขยับ outperform ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้เราดูแนวต้าน496แล้วก็ 500บาทนะครับผม
อืม ค่ะ
ส่วนตัวแนวรับนะครับบอกนิดนึงคือราคาหุ้นขึ้นมาแบบนี้ไม่ควรย่อหลุดนะครับ480เป็นจุดถอยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลงหลุด480คือตลาดถอยแรงมากนะครับ แล้วก็แนวรับของเขาอยู่ที่บริเวณ488ครับ
หมายความว่าปูนี้ราคาหุ้นยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับยังคือในเชิงพื้นฐานยังถูกคือตอนนี้พี่ม่อนที่เราเล่นกันมาก่อนหน้านี้พวก เห็นว่าเสร็จในการแนะนำของเราก็คือพวกโรงกลั่น นะครับปิโตรกลางปลายคือมันขึ้นมาจะ fully กันหมดละ
และ IVL ล่ะฮะ
นะครับ ตัวที่มัน laggard ก็จะเป็นเนี่ยปูนซีเมนต์ไทยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือเราเริ่มแนะนำพวกน้ำมันต่อเนื่องเลยนะครับน้ำมันก็ยังไปต่อได้คือตอนนี้ก็คือมีปูนซีเมนต์เนี่ยที่มองว่ายัง
ค่ะ
under value อยู่ IVL นะครับก็จริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่29บาทนะครับ
อ๋อมันถึงแล้วเนาะ
ก็จะมี gap จากนี้อีกบาทเดียวนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าตัว pattern ที่ขึ้นมาค่อนข้างแรงแบบนี้เนี่ยนะครับถามว่ามันยังอยู่ในเทรนขาขึ้นไหมก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ก็ที่ผมบอกไปว่าเมื่อวานไม่ให้ไล่ราคานะครับแล้ววันนี้ก็ย่อให้เพราะว่าราคาคอตตอนเนี่ยมันย่อลงมาประมาณ
ค่ะ
2% แต่คือย่อมาน้อยมากนะ 27.5 เองเพราะจริงผมให้แนวรับไปที่
ค่ะ
27 กับ 26 จุดที่ผมว่าไม่ควร ควรจะต้องถอยออกมาแล้วเนี่ยก็คือ 26 บาทนะครับ
ค่ะ
คือยังไม่หลุด 26 เนี่ยก็คือยังมีโอกาสที่ไปต่อแต่ว่าแนวรับหลักคือ 27 นะครับ
แล้วจะมีเปลี่ยนแปลงราคาพื้นฐานไหมคะ
คือ พูดยากในแง่ตัว spread ว่า ขึ้นเร็วแค่ไหนนะครับถ้า spread ตัว
ค่ะ
PET นะครับในพลาสติก PET ตัว PTA ขึ้นเร็วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตัวมุมมองตลาดมีการปรับประมาณการขึ้นได้นะครับแต่ตอนนี้ผมคง maintain ตรงนี้ก่อนตอนนี้คือ ดูในเรื่องตัวโมเมนตัมด้วยนะครับเพราะตลาดเริ่มมา allocate เงินเข้ามาก็ค่อยๆดูครับสำหรับตัว IVL ครับ
โอเคแล้วหุ้นที่คุณกรภัทรให้เมื่อวันศุกร์นะคะ PSTC มีคนได้มาบอกแนวต้านเท่าไหร่จำไม่ได้
ก็จริงๆชนแนวต้านนะครับที่ให้ไว้คือ55ตังค์
<laughs> เอาชนแล้วนี่
ชนแล้วแล้ววันนี้คือเบรกไปนิดนึงนะครับบริเวณ 0.56 ก็ย่อลงมาคือตอนนี้ภาพเทคนิคสวยนะครับก็แฟร์ที่บอกไว้ แฟร์แรกเราคือ63ตังค์นะครับยังไม่ได้รวม PPA 10 เมกะวัตต์ที่ได้มา จากตัวสหกรณ์นะครับงั้นถ้าแฟร์รวม total เนี่ยก็คือ 0.73 นะครับ ตอนนี้ก็คือภาพเทคนิคขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้นะครับคนที่มีอยู่ก็ถือต่อนะครับ จุดที่เป็นแนวรับก็คือ 0.52 ไม่ควรย่อหลุดนะครับถ้าหลุดก็ล็อก profit กันก่อนนะครับเล่นรอบนั่นหมายความว่าตลาดอาจจะมีภาพการย่อลงมาแต่เทรนเนี่ยเหมือนจะไปได้นะครับที่ แนวต้าน 0.56 อีกรอบหนึ่งแล้วก็60 ตังค์ละนะครับ
อืม
ก็ดูต่อนะครับ follow trade ไปครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณกรภัทร
มีอะไรเพิ่มเติมไหมเหรอครับจริงๆก็
หุ้นนั่นแหละหุ้นแหละพี่จะถามหุ้นนั่นแหละ
<laughs> หุ้นจริงๆพวก
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
mid small cap มัน จริงๆมีตัวหนึ่งที่ผม ออกทางบริษัทเราออก paper ช่วงที่ก่อนหยุดสงกรานต์นะครับจริงๆเป็นตัว XO แต่ว่าตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็ขึ้น
อ๋อเอสไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่ก็เลยไม่ได้ข่าวนี้เลย
ใช่ ครับตั้งแต่ออก paper มาขึ้นมา 20% แล้วแต่ตัวนี้คือแฟร์ให้ไว้ที่ 7.20 บาทนะพี่มอน
โอ้ยคือเยอะเนาะ
ครับมันก็ break trend แล้วก็เห็นว่า ช่วงนี้เป็นช่วงพักออกด้านข้าง นะครับประเด็นสำคัญคือ
อืม
เนี่ยสิ้น Q2 เนี่ยนะครับเขาน่าจะสร้างโรงงานใหม่เสร็จแล้วก็ Q3 ก็น่าจะ operate ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วภาพของ XO นี่ค่อนข้างดีแล้วก็กำไร Q1 เรามองโตเยอะนะครับ
เราจะให้พี่ซื้อเหรอ
เกือบ 100% เลยก็จริงๆก็ถ้าเกิดพักมานะพี่มันก็ซื้อได้หุ้นตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า มูลค่าพื้นฐานเนี่ยให้ไว้ 7.20 บาทก่อนที่ขึ้น X ในช่วงเดือนพฤษภาแต่ถ้าขึ้น X แล้วเนี่ยอาจจะลงมาที่ 5.40 บาทเพราะมันจะได้ warrant ได้อะไรเข้ามา
เอาถ้าพี่มีไว้อะจะถือไว้รอเอ็กหรือว่ายังไงคะ
นะครับ จริงๆผมอยากให้ถือกันระยะยาวนะครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อยากให้ถือระยะยาวคล้ายๆกับตัวสปาครับ
เออเพราะไปมี อ๋อตัวสบา
<laughs> พอพูดไปอย่างนี้เริ่มรู้สึกว่าจะถือกันนานขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
อ่ะ ค่ะเอ็กจำได้ไหมต้องไงธวัชชัยเคยไปออกไอ้ข้อมูลเนี้ยที่งานสัมมนาพี่ที่วันที่12มีนา
ครับ
ไอ้ข้อมูล XO อ่ะมีอยู่ในเล่ม Stock review เดือนมีนา
ครับผมครับ
พวกพี่มีต้นทุนตรงนั้นแหละ
ครับผม คือจริงๆต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยผมติดตามมานานแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่า
คือ เอาไม่บอกล่ะ
ช่วงที่เราทำประมาณการอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแล้วก็จริงๆหุ้นขึ้นมาเร็วกว่าที่คิดไปเยอะเพราะสภาพคล่องมันค่อนข้างน้อยนะครับพี่มอน
ค่ะ
ในแง่ตัว core business ดีมากเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าดีมาก ซึ่งผมพูดถึง big theme แล้วกันถ้าเกิดสมมติว่าเศรษฐกิจยุโรปกลับมาฟื้นตัวเข้มแข็งเมื่อไหร่เนี่ย คือ XO เนี่ยนะครับภาพอีก1ปี2ปี3ปีนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะไปรุกธุรกิจในจีน
เอ้า
เพราะฉะนั้นเราเห็น growth catalyst เยอะ
งั้นพี่ต้องกอด ไว้สิ
จริงๆเป็นหุ้นที่ธุรกิจดีมากนะครับผมว่า ถ้าพี่ม่อนเห็นตลาดแย่ๆอะไรก็ตามเนี่ยแล้วหุ้นแล้วมีภาพของการปรับฐานลงมาแรงๆตัวนี้คือมันจะลงมาไม่นานนะครับถ้าพี่ม่อนดูในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย มีย่อสั้นๆมา 2-3 วันเนี่ยแล้วก็แป๊บเดียวนะครับก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าสภาพคล่องโดยรวมไม่เยอะแล้วก็เป็นหุ้นที่หลายคนค่อนข้างจะเข้าใจในตัวธุรกิจกันดีว่าเอ๊ะมัน เป็นธุรกิจที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเยอะในอนาคตนะครับผม
ทำซอส
นะครับ
เผื่อได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเอสไง
ครับก็ไปเที่ยวกับธวัชชัยก่อนแล้วกันนะครับ รูปหล่อรูปหล่อ <laughs>
อันละอ้วนตุ้ยนุ่มเหมือนกันเลย คุณธวัชชัยทองดีกับคุณกรภัทรนะคะ
ครับเจอฝากบอกด้วยนะครับว่าหล่อมากนะครับออกรายการ
ค่ะ โอ้หล่อมากเลย เดี๋ยวนี้ลดน้ำหนักแล้วนะคุณธวัชชัยเคยเข้ารายการมาช่วงหนึ่งนะคะดูดีดูดีแล้วก็ตัวทางด้านซีรีส์
<laughs> ครับผม ครับผม
M นะคะเอส
CDM ผมที่ผมมองเหมือนเดิมพี่ม่อนผมมองยังคงลองได้เหมือนเดิมนะครับอย่าให้หลุดนะครับ887นะครับ ตรงนั้นแล้วก็ ลองก็ดู907 913แล้วก็920นะครับ คือผมให้น้ำหนักว่า FOMC คืนนี้เนี่ยน่าจะคงดอกเบี้ยแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับคิดว่า
เบี้ยไม่เปลี่ยนหุ้นก็ขึ้นเนาะ
น่าจะขึ้นอยู่เพราะผมคิดว่าสัญญาณของเขาเนี่ยไม่น่าจะ aggressive เรื่องของการปรับเรื่องดอกเบี้ยนโยบาย เพราะฉะนั้นจุดที่ตลาดเอเชียเนี่ยพักมารอเป็นอย่างนี้ยังคงน่าจะ reverse ขึ้นไปอยู่นะครับที่ผมมองภาพตลาดข้ามไปเดือนพฤษภาเนี่ย จะขึ้นได้อีกประมาณ2สัปดาห์แรกนะครับคือสิ่งที่เป็น key focus เลยนะครับผมพูดล่วงหน้าไปเลยผมมองเรื่องตัว GDP Q1 เราอาจจะออกมา ดีนะครับค่อนข้างดีตัวเลขโนมูระคอเบื้องต้นเนี่ย 3.4 ถึง 3.5% นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าพอสัญญาณของเฟดตรงนี้ออกมาค่อนข้างดีเนี่ยนะครับโมเมนตัมเนี่ยมันจะไปรอจนถึงตัวเฟด minute วันที่19อีกรอบนึง เฟด minute ก็จะเป็นภาพของการแถลงการประชุมคืนนี้ ก็เลยคิดว่าโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยเอเชียยังคงน่าจะ enjoy กับตัวสภาพคล่องส่วนเกิน take time ได้ก็อย่างน้อยๆก็1สัปดาห์แล้วกันนะครับแต่ผมมองภาพประมาณ2สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับ
จ้ะ
ครับผม
ได้แล้วทองคำคืนนี้ล่ะคะคุณเอส
ทองคำก็เป็น long เหมือนเดิมนะครับรอ1260ถ้าใครเล่นรอบก็ตรงนั้นนะล็อกกรอบแล้วก็ถ้าข้ามได้ก็1280เป็นขึ้นนะครับ
อ๋อเอ็ดมองขึ้นนะคะ
ก็ มองขึ้นครับมองขึ้นเหมือนเดิมก็คือจุด stop loss ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ควรหลุดที่1225ครับ
1225
ครับผม
ก็เยอะนะ
ครับเยอะครับ
ตอนนี้1245นะ
ครับผมครับคือมองไปลองขึ้นครับพี่มอน
ค่ะค่ะคุณเอสขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณกรภัทรนะคะ